ยังยัง ไอ้ภูไปแล้วเห็นไหม แน่เรียบร้อยเห็นไหม สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปโชว์ความสามารถของมัจฉาก้านภูว่า กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้จริงเหมือนที่ผมเคยโม้ๆไปไหมนะครับแล้วก็ การหยอกกันเล่นกันเนี่ยมันจริงไหมนะครับที่เวลาฝึกมัจฉาแล้วเนี่ย มัจฉามันชอบเข้ามาหยอกนะครับมันจะไม่ค่อย มีวินัยสักเท่าไหร่มันขี้เล่นขี้หยอกนะครับแล้วก็มัจฉาเนี่ยจะต้องหาระยะเพื่อจะกระโดดข้ามรั้วนะครับแบบนี้นะครับต้องข้ามรั้วนะครับส่วนก้านผูไม่ต้องก้านผูยกหน้านะครับ ดีดสปริงหลังข้ามไปเลยคลิปนี้นะครับจะเอามาให้ดูว่าสิ่งที่ผมโม้โม้ไปว่าม้าผมดีนะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยม้าดีอย่างงู้นอย่างนี้คุยว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเนี่ยมันจริงไหมนะครับคือเหตุหลักๆเนี่ยอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วนะครับ อี พี เจ็ดสิบห้า เห็นว่ามัจฉาวิ่งแบบอาราเบียนยกหางนะครับเหยาะย่างเหมือนอาราเบียนนะครับเพราะฟรีเชียนกับอาราเบียนเนี่ยก็จะเหยาะเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เจ้าขวัญเนี่ยแม่แม่ม้าแข่งทีบีเนี่ยเวลาวิ่งเขาก็ยกหางเหมือนกันนะครับอ่าเขาจะหลุดออกมาเป็นทีเป็นทียกหางวิ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยถ่ายไม่ค่อยทันเพราะว่าเวลาผมทำงานผมก็จะปล่อยม้าพอปล่อยปุ๊บเขาก็จะวิ่งสนุกของเขานะครับก็จะเห็น แต่ถ่ายไม่เคยทันนะครับบางทีก็หลุดไปไกลแล้วอย่างผมอยู่ในนู้นอย่างเงี้ยในโรงหญ้าเข้ามาวิ่งอยู่โซนนี้อย่างเงี้ยนะครับก็จะถ่ายไม่ค่อยทันแต่ปกติแล้วเนี่ยก็จะยกหางวิ่งแบบนี้เป็นประจำตั้งแต่เด็กๆนะครับอ่าก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ก็สามารถดูได้ในตาม playlist นะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้า L นะครับการฝึกม้านะครับต่างๆนานาเนี่ยการเลี้ยงม้ายังไงนะครับให้อาหารม้าฟางกินได้ไม่ได้ผมก็ให้คำตอบไปหมดแล้วเนาะการลักน้ำนะครับการปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับอ่า การทำลงทำรั้วการปลูกต้นไม้การวางแปลในพื้นที่นะครับผมก็ให้หมดแล้วดำน้ำยิงปลาตกปลาสูตรอาหารตกปลานะครับสูตรเหยื่อปลาเนี่ยก็มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมน่าจะทำคลิปออกมาดีๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเพราะว่าสภาพอากาศเริ่มเริ่มแห้งแล้วดินแข็งแล้วนะครับจะเริ่มขี่เจ้ามัจฉาจะเริ่มฝึกเจ้ามัจฉาใหม่ละไม่งั้นมันก็จะกวนแบบนี้แหละเวลาใช้ไล่ไปมันไม่ไล่มันจะวิ่งเข้าหาแล้วก็มาลอยหน้าลอยตาล่อแร่ล่อแร่ล่อแร่นะครับสังเกตดูนะว่ามันจริงไหม <laughs> หลอกว่าฉาวิ่งเฮ้ยเฮ้ย ใครว่า ม้าลูกผสมไม่สวย นี่ วิ่งโชว์หน่อยเร็ว ชอบแย่กับนี้มัน เฮ้ยวิ่ง รู้ดีอีตอนเข้าคอกเนี่ย ออกมา มันวิ่งตั้งนานแล้วไม่ทันถ่ายมัน น่าจะพอใจแล้วมั้ง <laughs> ออกมาเร็ว ยังดียังไม่ให้อาหารออกมาก่อน เร็วมาวิ่งเล่นกันก่อนเร็ว ไอ้ภูเนี่ยไม่ได้โดนจับ ตีวงนานแล้วเนี่ย ไม่ค่อยจำละ จำอย่างเดียว จำแต่จะกินอาหารออกมาแล้ว ไอ้ภูมันจะกินอาหารอย่างเดียวเลย มาออกมา ออกมาออกมาออกมา ไปวิ่งวิ่ง ไป ไม่ต้องมาหยอกดิ <laughs> ไปวิ่งไป เฮ้ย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  ไปวิ่ง ไม้กั้นคอกอยู่ไหนวะ ใจสองพี่น้องนี่ตีวงแล้วหน่อย อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อึ๊บ นี่ ปิดไว้ก่อน จริงๆมันต้องมีสองเล่ม เล่มเดียวนี่มันไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เล่มเดียวนี่มันชนกระเด็นนะ ตามปกติแล้วเนี่ย เอ้ยอีกเล่มดีไปไว้ไหนวะ เดี๋ยวก่อน ถ้ามีสองอันจะ safe จะ safe กว่า กันไว้เดียวมันมันฉาดดันแน่เข้าใกล้อ่ะมันฉาดไปไกลก่อนมันฉลาด <laughs> มันฉาดมันฉลาดมันรู้มัน test test มันดันเลยนะ ทำไมไม่ได้อยู่กับที่กระทางดีๆ เอ๊ะดีเอาไม้ไปไว้ไหนเนี่ย ไปไปไกลเลย ไป ฮันนี่ ฮันนี่ เฮ้เดี๋ยวก่อนหาก่อน พ่อมันเดินถอยมันก็มันตามมาเหมือนกันแหละ เห็นไหมเห็นไหมดูความฉลาดมัน ไม้อันนี้ไปไว้ไหนวะ นี่มันแหกวงแน่ละดูแววแล้วเนี่ย ไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีอยู่อันหนึ่งอันเล็กๆ ไปไปนู่นเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเพิ่งคึก ไปทางนู้น ไม่ต้องมาอยู่ทางนี้ <laughs> ไม่ต้องมาหยอกดิมานี่ เดี๋ยวเดียวไม้ก่อน แกล้งเอาไม้กั้นกั้นไว้ อึ๊บจะกั้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เห็นไหมมันมุดไปเรียบร้อยนะ นี่แหละความฉลาดของมัจฉามัน คือไม้เนี่ย มันแค่คาดลอยความจริงอันเนี้ยมันอยู่ล่าง เนี่ยมันอยู่ล่างนะครับ อันเนี้ยระยะมันอยู่ล่างนี่นี่นะ เออ อันเนี้ยมันจะเป็นระยะมันพอดีแต่ทีนี้เนี่ย ไม่กล้าคาดล่างเพราะว่ามันจะกระโดดข้ามรั้วนะครับซึ่งมัจฉากระโดดข้ามได้เดี๋ยวหลอกมันเข้ามาดูดูซิว่าจะได้ไหมหรือแสงจะหมดก่อน มัจฉาโดดข้ามรั้วได้นะ ไปเราลองมาดูกัน เนี่ยดูมันแอบมองดูเนี่ย จ๊ะเอ๋ <laughs> ตอนนี้เนี่ยมันคิดว่าพ่อมันเล่นกับมันละ ไปไปเราลองเราลองหลอกให้มันเข้ามาแล้วก็ลองให้มันโดดข้ามรั้วดีกว่าแต่ซี่เดียวนะเอาตรงนะ เนี่ยแค่เนี้ย กระจอก <laughs> เออ ไป ไปวิ่ง คลิปนี้จะเย็นๆหน่อยนะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้าไปวิ่ง วิ่ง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  วิ่งเข้าคอกไป ไปเข้าวงไปไปไป เข้าแล้ว แฮ่เสร็จพ่อมันงานนี้ <laughs> นี่ เดี๋ยวจะให้มันโดดออกให้ดู <laughs> เดี๋ยวดูนะว่าจริงไหม เราจะมาเล่น เพราะไม้คาดบนไม่มี ไม่รู้ไปไหน เอาตีวง วิ่ง เดี๋ยวต้องหาระยะทิ้งให้มันให้มันวิ่งตรงดีดออก มองอะไร <laughs> มองอะไรหาเรื่องแต่จะเล่นก็ดีเนี่ยฮะ ดูดิมันจะโดดออกไหม กล้าไหมแค่นั้นนะกล้าไหม ไป วัดระยะแล้วนี่ วัดระยะแล้วลุยโดดข้ามรั้ว เลอะ เยอะ เยอะ ยังยัง ไอ้ภูไปแล้วเห็นไหม ไอ้ภูไปเรียบร้อยแล้วมาฉายยังไม่ได้นะ ก้านภูเนี่ยมันยกขาหน้าปุ๊บมันข้ามนะขาหลังไม่เหลือนะครับ เหมือนที่เคยบอกไหมว่า ก้านภูมันจำเป็นจะต้องที่ ตีวงเลยไม่อาศัยระยะนะครับก้านภูเนี่ยไม่ต้อง ก้านภูเนี่ย ยกขาหน้าปุ๊บนะครับข้ามฟิวไปเลย อันนี้จริงๆนี่ก็คือก้านภูนะครับไม่ได้โม้นะ ที่พูดไปทั้งหมดอะของจริงทั้งนั้นแหละ ม้าพวกนี้กระโดดข้ามรั้วได้หมดเลยนะครับแต่ไอ้ภูแสบหน่อยยกขาข้ามไปเลยดูนะรั้วไปไม่ฉากข้ามโดดข้ามรั้วให้ดูดิ เธอไม่ได้โดดข้ามนานนะตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยนานแล้วดีก็ไม่เคยเธอได้ฝึกอะไรเลย ไปลองดู ไปดีให้วิ่งไงไม้ดีไปไหนละ ไม่ต้องมาอ้อนดีละไปดิ ทำได้มัจฉาไม้อย่างมัจฉาเนี่ยนะทำไม่ได้ ดีเอาไม้ไปไว้ไหนเนี่ย โยนไม้ไว้ละเมื่อกี้รีบโยนมันหน่อยจะเก็บภาพมัน มาอ้อนอะไรดีฮะมาอ้อนอะไรลูกสาว ฮะอ้อนอะไรดีฮะ อ้อนอะไรฮะ อ้อนอะไร ฮะ อ้อนอะไรดีจุ๊บหน่อยจุ๊บกระดีหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อนจุ๊บตาก่อน ไป วิ่งวิ่งให้ดูหน่อยไป วิ่งให้พี่ๆเขาดูหน่อยดิ โดดข้ามรั้วให้พี่ๆเขาดูหน่อย ไป ตามไอ้ภูมาละไอ้ภูเดินมานู่นนะ <laughs> นู่นไอ้ภูเดินอยู่นู่น เลี้ยมไม้ไปไว้ไหนแล้วเนี่ย บิวมาฉาหน่อย ต้องบิวนะครับบางที ให้ออกเองไม่ค่อยออกหรอก มัจฉาใช้ระยะแต่การผูไม่ต้อง แสบไหม เออ อันเนี้ย option ที่ต่างกัน เยี่ยมไม้อะไรดีก็จะเอาละเอาเอาแค่ขู่มัจฉา ไป มัจฉามานี่ วิ่งก่อน วิ่งวิ่ง โดด จ้ำ มันไม่จำเว้ยมันจะหยอก ไป ไม่ดันนะ วิ่งกระโดดก็ข้ามก็ข้ามเลย ไป นี่เรียบร้อยเห็นไหม <laughs> แค่นี้นะครับกระจอกมาก <coughs> รั้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ไม่ถึงเมตรนะ ประมาณเก้าสิบนะครับ ต่อให้นี่เนี่ยมันก็กระโดดได้แต่ทีเนี้ยข้างล่างอ่ะมันต่ำเกินนะครับพื้นไม่เสมอ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่พิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่า มัจฉา โดดข้ามรั้วได้แต่ต้องอาศัยพื้นที่หน่อยเพื่อที่จะเทคข้ามรั้วส่วนก้านภูเนี่ยยกหน้าปุ๊บ ขาหลังดีดแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ อันเนี้ยทำให้ดูแล้วนะ <laughs> ทำให้ดูแบบไม่คิดจะทำให้ดูด้วยจ้าเอ๋ <laughs> ก็คือ มันเป็นการเล่นของพ่อลูกนะ มันเป็นการเล่นกันที่เรารู้กันว่าม้าเราทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคลิปนะที่ผมพูดไปว่าเออจะซื้อม้าจะผสมพันธุ์ม้าเนี่ย เลือกที่ตัวเอง คิดว่ามันดีจริงหาสายพันธุ์ที่เหมาะกับตัวเองจริงนะครับแล้วก็ดู option ที่ตัวเองคุมได้นะครับอย่างเช่นม้าโดดข้ามรั้วแบบเนี้ย คุณคุมได้ไหมถ้าคุณคุมได้ใจคุณถึงโอเคคุณซื้อมาเพราะอะไรเพราะมันจะมีความในอีกแฝงหนึ่งก็คือสมมุติคุณขี่ขี่มาเงี้ยเกิดม้าโดดข้ามได้แต่คุณไม่รู้ว่าม้าข้ามได้คุณไม่ทันเตรียมตัวม้าโดดฟุ๊บคุณก็ล่วงโบ๊ะอยู่นี่นะครับอ่า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าบางทีอยากจะให้ม้าข้ามนะครับหลายๆม้านะครับที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับในคลิปกีฬาต่างๆเนี่ย วิ่งวิ่งไปนะครับ ม้ามันข้ามไม่ได้หรือยังไม่ทันฝึกจนม้ามันกล้าเนี่ยสัญชาตญาณมันยังไม่เกิดเนี่ยวิ่งไปอย่างเร็วเลยแล้วม้าเบรกจึ๊กคุณก็จะไหลลงฟุ๊บนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องจริง โอเคเดี๋ยวม้าเข้าคอกก่อนเดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวจุดไฟเผาหญ้าด้วย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโม้ใหม่